ช่อดอกไม้สีทองสำหรับเฉิด แล้วก็ของในซอง ที่เฉิดอยากได้ที่สุด เฉิดลองเปิดดูสิ
ไม่จริง
ถ้าเฉิดไม่เปิดเนี่ย งั้นพี่เปิดให้นะ ใบคำล้อการของจดทะเบียนหย่า ที่มีลายเซ็นพี่ ดีใจไหมครับ เฉิดได้ทะเบียนหย่า ในวันที่ไอ้นาได้ทะเบียนสมรส เก็บไว้นะ เชิด
ใครอะนา นารู้จักมันด้วยเหรอ?